มาตอนนี้อัสสัมชัญบอกก็ยังเคยว่ากันขอตีเสมอไว้ก่อนเปิดมาลูกนี้มาอย่าสกัดกลับมาได้ข้างงานสมุทรปราการบอลมาเข้าทางที่อัสสัมชัญมาลูกนี้ ลูกนี้ยังสกัดกลับมาได้ อัสสัมชัญมาตอนนี้นี่เริ่มบุกเข้ามาได้แล้วเปิดมาหน้าประตูมาลูกนี้ผู้รักษาประตูโอ้โหมาจังหวะสองนะลูกนี้รับไว้ได้ มาโอ้โหเกือบไปแล้วฮะลูกนี้สมุทรปราการอยู่ในเต็ดมา ผู้รักษาประตูนี่นะฮะมากิตินี่ยังรับไว้ได้ มาเริ่มกันใหม่ฮะสำหรับสมุทรปราการ สมุทรปราการนะมาเปิดมามาลูกนี้เปิดไม่ดีให้ออกไป และจะได้ทุ่มมาจากข้างสนามมาสำหรับอัสสัมชัญธนบุรี มาในครึ่งเวลาแรกนี่ก็โหเวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วนะใกล้เข้ามาแล้ว มาฮะนำบอลขึ้นมาใหม่นะสำหรับอัสสัมชัญธนบุรี อัสสัมชัญเปิดมาหน้าประตูลูกนี้ มา ลูกนี้ตัดกลับไปได้ฮะสมุทรปราการเปิดมาหน้าประตูโต้กลับเร็วทันทีแล้วลูกนี้ว่าไงฮะมาผู้รักษาประตูยังออกมาสกัดไว้ได้นะสำหรับประพัฒน์นะของอัสสัมชัญธนบุรีและตอนนี้อัสสัมชัญนะมาเริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง มาต้องการตีเสมอในครึ่งเวลาแรกให้ได้นะสำหรับอัสสัมชัญธนบุรีเอาสมุทรปราการตัดไปได้ครั้งแม่วันนี้สมุทรปราการยูไนเต็ดนี่โอ้โหนะนักเตะทุกคนนี่ขยันจริงๆฮะมาโอ้โหวิ่งทุกตัวไล่ทุกตัวเลยฮะสำหรับสมุทรปราการยูไนเต็ดตอนนี้ คือกับไปครั้งสำหรับหมายเลขสิบนะ สามสิบ อย่างบางบอลไม่ได้ลูกนี้ บอลมาเข้าทางที่อาสัมชัญนะมาตั้งเกมกันใหม่ฮะโอ้โห แล้วสมุทรปราการนี่บุกอย่างต่อเนื่องครับแหมบีบขึ้นสูงเสียด้วย บอลมาอยู่ที่อาสัมชัญอาสัมชัญนะ มาลูกนี้ผู้ตัดสินบอกไม่ฟาวว่าเล่นต่อไปลูกนี้เอาแล้วหลุดมาอีกครั้งหนึ่งฮะเปิดมาหน้าประตูมาลูกนี้ต้องสกัดทิ้งออกไปฮะ ลูกนี้ยังไม่ ยังตัดกันไม่ได้ครั้งฮะสำหรับสมุทรปราการ บอลมาอยู่ที่สมุทรปราการมาลูกนี้ ตัดเข้ามากลางครับลูกนี้มาพลิกไม่ดีครับลูกนี้โอ้โหพลิกไปสองมาลูกนี้หลุดไปสามมาโอ้โหมา โอ้โหฮะ มาหลบไปสองสามเอาไม่อยู่ฮะโอ้โหลูกนี้มาผู้ตัดสินนี่นะเสียผู้ตัดสินนะฟาวลูกนี้โอ้โหแล้วสมุทรปราการนะอยู่ในเตะจะได้เตะฟรีคิกเข้าไปฮะ อ่า โอ้โห มาสมุทรปราการนี่วันนี้มาดุเลยครับโอ้โหบุกอย่างเดียวเลยฮะ มาเล่นอย่างนี้ครับแฟนบอลบอกประทับใจ เราจะได้เตะฟรีคิกเข้าไปนะมายืนอยู่สองคนนะสำหรับสมุทรปราการยูไนเต็ด นะครับหมายเลขสามสิบหกนี่นะโปเต็งนะ ดูนะว่าใครเป็นผู้เตะลูกนี้ มาดูลูกสูตรดีๆของสมุทรปราการยูไนเต็ดฮะ มาผู้รักษาประตูต้องสั่งกำแพงเลยฮะต้องสั่งกำแพงเลย ลูกนี้เปิดมาตะตุมาโอ้โหลูกนี้มาเรียบร้อยฮะลูกนี้มาลูกนี้สุดสวยฮะลูกนี้โอ้โห มานำไปเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วสำหรับสมุทรปราการยูไนเต็ดฮะผู้ทำประตูนะครับหมายเลขสามสิบห้าฮะมาโอ้โหนี่นะอนุสรณ์ศรีมี โอ้โหเนี่ยฮะทำให้สมุทรปราการยูไนเต็ดนะ นำไปแล้วเป็นสองประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรกโอ้โหแล้วดูกองเชียร์นะครับมา โอ้โห มาวันนี้สมุทรปราการนะครับโอ้โหภาพสนามบุกและทำได้แล้วฮะมานำไปแล้วเป็นสองประตูต่อศูนย์นะในครึ่งเวลาแรกนะสมุทรปราการยูไนเต็ดเจ้าบ้านนี่โอ้โห เปิดการต้อนรับนะของทีม Autsumton ธนบุรีมาโอ้โหลูกนี้ มาถือว่าสุดสวยจริงครับลูกนี้สุดสวยจริงๆฮะมาเรามาเริ่มมาฮะมาเติมตัวเองกันต่อฮะลูกนี้ หาไปใหม่ฮะลูกนี้ สมุทรปราการ มาลูกนี้ ปล่อยออกไปฮะ จะได้ตั้งเตะมาจากเขตผู้รักษาประตูฮะเล่นเร็วทันทีสำหรับ Autsumton ธนบุรีมา อยากได้บอลอยู่อีกครั้งหนึ่งฮะ Autsumton โอ้แต่ Autsumton นี่นะยังบุกไม่ไม่ขึ้นฮะ ลูกนี้ยังตัดกลับมาได้ครั้งหนึ่งลูกนี้ ยังบังบอลไว้ได้ Autsumton Autsumton เปิดมาลูกนี้มาหลุดมาดีฮะลูกนี้ ยังได้บอลอยู่ Autsumton คือกลับมาอีกครั้งฮะ ปีเตอร์เปิดมาหน้าประตูลูกนี้แม่มงสกัดกลับมาได้ บอลมาเข้าทาง Autsumton อีกครั้งหนึ่ง Autsumton พาบอลแม่พลิกมาสวยลูกนี้จะค่อยต่อมาลูกนี้มาหลุดมาดีฮะลูกนี้โอ้โหยังไม่ฮะ มาลูกนี้เกือบไปแล้วฮะ อย่างตัดกลับมาได้ฮะสมุทรปราการเปิดมาหน้าประตูมาลูกนี้ ลูกนี้ผู้ตัดสินนะยกธงรำหน้าไปแล้วสำหรับสมุทรปราการยูไนเต็ด นำไปแล้วฮะสองประตูต่อศูนย์นะในครึ่งเวลาแรก มาแล้วนี่ฮะข้างสนามนี่นะฮะ โอ้หน้าสตาฟโค้ชนะฮะวันชัยแหยมสารามนี่ โอ้โห วันนี้ติวลูกทีมมาดีฮะนี่ก็ไม่ธรรมดานะสำหรับ วันชัยแหยมสารามนี่ก็อดีตนักเตะทีมชาติไทยเก่าเหมือนกันนะครับ มาตอนนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่นะฮะสำหรับ สมุทรปราการยูไนเต็ดนะและการถ่ายทอดสดครั้งนี้ต้องขอกราบขอบคุณนะสำหรับลีโอนะครับครัวต้นไทรนะครับอ่าแล้วก็ยามาฮ่านะฮะ เอ ไอ เอส นะครับ นะลีกนะครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะฮะ แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะ ที่สนับสนุนการถ่ายทอดนะสดนะครับการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลดิวิชั่นสองเรานี่ไม่แพ้ดิวิชั่นหนึ่งเลยนะฮะ มานะครับก็ต้องนะฮะอยากจะให้ผู้ชมนะเข้ามาชมกันเยอะๆนะครับเข้ามาชมกันเยอะๆนะครับจะได้สนับสนุนนะครับอ่าบอลไทยของเรานะครับ ให้สู่ ตอนนี้นะครับเรามาชมเกมการแข่งขันกันต่อนะ บอลมาอยู่ที่อาสัมชัญ อาสัมชัญเปิดมาหน้าประตูลูกนี้สเลดมาโอ้โหลูกนี้ผู้รักษาประตูหลุดมาถึงฮะแล้วโต้กลับเร็วทันทีฮะบอลมาอยู่ที่ อนุสรณ์ แม่ยังตัดกลับไปได้ฮะสำหรับ อาสัมชัญธนบุรีฮะโดยหมายเลขยี่สิบเจ็ดนี่นะฮะ คิงจัวจาขอบ แม่งัดมาลูกนี้ ยังพาบอลไปเองฮะสำหรับธนพัฒน์ ตัดคืนกลับมาได้ครั้งหนึ่ง แม่วันนี้สุปการนี่ถือว่ามาดีนะฮะสุปการนี่ โอ้โหสร้างเกมบุตรนะฮะอย่างต่อเนื่องเลยนะสำหรับสุปการยูไนเต็ด ตัดเข้ามากลางฮะลูกนี้ ยังได้บอลอยู่อีกครั้งครับสุปการ ถ่ายคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วฟางคืนกลับมาที่หมายเลขสามสิบสี่นี่ธนพัฒน์อีกครั้งหนึ่งออกมาฮะลูกนี้ ยังได้บอลอยู่ที่หมายเลขสามสิบหกนี่นะฮะโปเต็ง จะได้ทุ่มไปจากข้างสนามเข้ามานะฮะ สำหรับสมุทรปราการยูไนเต็ดนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรก ธนพัฒน์ออกมาลูกนี้ คืนกลับมาที่ธนพัฒน์อีกครั้งหนึ่ง ธนพัฒน์เปิดมาลูกนี้เปิดไม่ดีฮะ อย่างสกัดก็ไม่ได้ครั้งมาลูกนี้ผู้ตัดสินบอกเล่นต่อไปฮะลูกนี้ ตัดกลับมาได้ลูกนี้มา โอ้เดินตากัดอีกครั้งหนึ่งบอลมาอยู่ที่อาสัมชัญธนบุรี อาสัมชัญนะ ลำเลียงบอลขึ้นมาก็ค่อยต่อบอลมาลูกนี้หลุดมาได้แล้วอาสัมชัญลูกนี้ไป
ครึ่งแรกนะครับทดเวลาบาดเจ็บสามนาที
มาเปิดมาลูกนี้ผู้สามประตูรับไว้ได้ฮะสำหรับสุปการนะฮะอยู่ในเต็ดกิตตินะฮะ และในครึ่งเวลาแรกนี่นะมีการทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีนะ โอ้โหนะฮะยังนำอยู่สองประตูต่อศูนย์นะสำหรับ สมุทรปราการยูไนเต็ดของเรา เปิดมามาลูกนี้ยังตัดกลับไปได้ครั้งหนึ่ง ยังได้บอลมานักเตะผิวสีหมึกนี่นะต้องทำงานกันหนักทั้งสองทีมเลย ตัดคืนกลับไปได้ครั้งฮะ เปิดมาง่ายๆอาซัมชัน อาซัมชันเปิดมาลูกนี้ นะครับก็ต้องขอกล่าวขอบคุณนะมาสำหรับผู้สนับสนุนนะอย่างเป็นทางการนะนะครับแล้วก็สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ครัวต้นไทรนะฮะยามาฮ่าและลีโอ นะครับที่การสนับสนุนนะการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันฟุตซอลนะครับอ่าขอโทษทีแข่งขันฟุตบอลนะครับ เอ ไอ เอส League ภูมิภาคดิวิชั่นสองของเรา เอาฮะโตกลับไปแล้วกับตันทีมนะตรงนี้ มา อย่างบางบอลไม่ได้ฮะ มานี่ตัดมาฮะ นะถ้าอยากสนุกสนุกฮะต้องมาชมนะฮะต้องมาชมที่สนามเลยนะ นะที่สนามนี่เร้าใจฮะสนุกสนานแน่นอน อย่าตักได้ครั้งลูกนี้มาลูกนี้สกัดทิ้งออกไปฮะไม่ดีฮะลูกนี้สำหรับ ธนพัฒน์ฮะมา และจะได้ทุ่มมาจากข้างสนามอีกครั้งฮะสำหรับ กัปตันทีมอัสสัมชัญเปิดมามาการยังหมุนสกัดกลับมาได้จะได้ข้อทางอยู่ฮะสำหรับซิมมาซิมมาเปิดมาลูกนี้อย่าตักกลับมาได้ฮะ บอลมาเข้าทางที่สมุทรปราการ นภัสมาลูกนี้บางบอลไม่ได้มาลูกนี้จับไม่ดีออกไปฮะจะได้ทุ่มมาจากข้างสนามอีกครั้งฮะสำหรับ Autsumton ธนบุรีฮะโดยหมายเลขสิบห้ากัปตันทีมอิสเรศอินทรัก อิสเรศทุ่มมาลูกนี้ มายังมงสกัดทิ้งออกไปครั้งหนึ่งจะได้ทุ่มใหม่ครั้งฮะสำหรับ Autsumton ธนบุรียังตามหลังที่ศูนย์ประตูต่อสองในครึ่งเวลาแรก ทุ่มไกลทันทีฮะสำหรับอิสราเอลมาตรงนี้ ต้องเคลียร์ทิ้งออกไปเลยฮะสุภการ บอลยังอยู่ที่อาสัมชัญ อาสัมชัญฮะได้บอลครั้งมาดึงจังหวะลูกนี้มาลูกนี้มีเสียงนกหวีดนะฟาวล์แล้วจะได้เตะฟรีคิกเข้าไปนะสำหรับ Autsumton ธนบุรี อย่าแต่ก็ไปได้ครั้งหนึ่ง บอลยังอยู่ที่อาสัมชัญเปิดมาลูกนี้หลุดไปได้แล้วอาสัมชัญมาลูกนี้ผู้ตัดสินบอกเล่นต่อลุกขึ้นมามาโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ฟาวว่าเอาแล้วแล้วโต้กลับทันทีฮะสำหรับสุภการบอลมาเข้าทางอาสัมชัญอีกครั้งหนึ่ง อาสัมชัญนะมาตั้งเกมกันใหม่ฮะมาเริ่มเกมกันใหม่เปิดมาหน้าประตูลูกนี้มาไม่มีใครฮะ มาถึงมือผู้รักษาประตูนะสำหรับสมุทรปราการนะกิติ
หมดครึ่งเวลาแรก
หมดครึ่งเวลาแรกครับแม่ยังนำอยู่นะ
หมายเลข สุภการ
สองประตูต่อศูนย์นะสำหรับสมุทรปราการยูไนเต็ดนะฮะแม่ทีมเจ้าบ้านนะเปิด
การยิงของหมายเลขสามสิบสี่ธนพัฒน์ยอดตอบและประตูที่สอง จากหมายเลขสามสิบห้านายอนุสรณ์
ครับเดี๋ยวเราก็พักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาชมการแข่งขันกันต่อนะฮะ